เก็บภาพบรรยากาศยามมื้อแลงให้เบิ่งนะครับ นี่คือสะพานเทพสุดานะครับ ข้ามเขื่อนลำปาวครับนี่ครับ ตอนนี้เขาก็เหลือทางกลับมา สิสิกลับมาหาสะพานเทพสุดาแล้วนะครับ มาถึงแล้วครับ เขื่อนลำปาว นี่ครับ อีกจังไหนก็ถึงสะพานเทพสุดาแล้วครับ สะพานที่ยาว ข้ามระหว่างอำเภอสหัสขันธ์ ไปอำเภอหนองกุงศรีนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศ เดี๋ยว ไปติดตามเบิ่งนะครับว่าสะพานเป็นยังไง สวยงามบ่พาไปชมนะครับ นี่นะครับ เริ่มต้นแล้วนะครับสะพานเทพสุดา ลงไปทางนี้ก็ติดลงไปทางขอบตะฟังเขื่อนลำปาวนะครับ ที่มีร้านอาหาร มีแพมีหม่องที่เขาหาปลาเอาปลาขึ้นมาขายนะครับ นี่ครับนี่คือสะพานเทพสุดานะครับ เริ่มขึ้นแล้วครับ เป็นสะพานข้ามเขื่อนลำปาว เป็นสะพานที่ยาวพอสมควรครับ ผมจะเก็บภาพบรรยากาศ ใต้เหนือเป็นร้านอาหารนะครับ นี่ครับ นี่คือสะพานข้ามเขื่อนลำปาวนะครับสะพานเทพสุดา ยามมื้อแลงก็จะมีคนมา นั่งเล่นอยู่ขอบสะพานนี่นะครับ อาจจะมีโป๊ะ มีแพ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ แพสำหรับนั่งกินดื่ม นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศสะพานเทพสุดาเบิ่งนะครับ เป็นสะพานที่ยาวพอสมควรครับสะพานนี้ เดี๋ยวจอดเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องนะครับ นี่คือเป็น บริเวณ
ช่องอะไรครับ
คนละ คนล่าฝัน ชาแนล เด้อ เออ
เดินเข้า
คอยติดตามเมืองเด้อคนล่าฝัน นี่
เป็น เอฟ ซี ครับ
เออโอเคโอเค
หาประกันมา
ขอบใจมากเดี๋ยวแค่กลับไปเบิ้ง
ลงคลิป ลงคลิปหาประกันนำนะครับ
หายังเกาะ
หาประกันลงคลิปหาประกันครับ
หาประกาศบ่
ครับ
อยากให้ลงคลิปหาประกาศบ่
ครับ
อ๋อมักประกาศบ่ เออเดี๋ยว
ซื้อของยังครับ
คนล่าฝัน ชาแนล
พิมพ์ให้ดู นี่ไหนหนู
พอดี ผมมาสะพานเทพสุดานะครับมา เก็บภาพบรรยากาศก็เลยได้มาเห็น เค เอฟ ซี ตัวน้อยนะครับ เค เอฟ ซี สองสามคนนี่เพิ่นว่าเป็น เค เอฟ ซี ผมครับ อ่ะสิถามว่า ตัวอยู่บ้านใด
บ้านนอก
เดี๋ยวเด้ออยู่บ้านใดก็
บ้านนอกด้วยครับ
น้อมน้อย ขึ้นอำเภอหยัง
ทานโทษครับ
ทางกันโทบ่เอ้าว่ามันขึ้นอำเภอสาสขันบ่แม่นติ ทางกันโทตกไปทางนี้แม่นบ่ อ๋อบ้านบ้านบ้านหยังก็
บ้านโนนด้วยครับ
โนนอำนวยโอ้ตัวกับมาไกลอยู่ตัวสนี่ ทางกันโทพุ่นน่ะ
มาล้างรถ
มาทางรถนี่ครับพอดีผมมาเด่น สะพานสะพานเทพสุดาครับนี่ ความยาวประมาณสองกิโลเมตรเพิ่นว่า พอดีมาพ่อ เค เอฟ ซี มาพ่อ เอฟ ซี นี่เพิ่นเป็น เค เอฟ ซี ผมครับ <laughs> ก็เลยมีโอกาสได้เก็บภาพบรรยากาศกับเพิ่น นี่ครับนี่เอาขอบใจหลายเด้อ เอฟ ซี ตัวหน่อยนี่สองสามคนเอาขอบใจหลายเอาโชคดีโชคดี นี่ครับ ได้มาพ่อ เค เอฟ ซี เพิ่นอยู่อำเภอท่าคันโท เอาเก็บภาพบรรยากาศเขื่อนลำปาวให้เบิ่งต่อนะครับ นี่บรรยากาศแพนะครับแพ แพสำหรับนักท่องเที่ยว นี่ครับ สะพานเทพสุดา ความยาวกับประมาณสองโลสามโล นี่ครับ มาจากอำเภอสาสขัน สิไปอำเภอหนองกรุงศรีทั้งพี่ครับ สิไปอำเภอหนองกรุงศรีทั้งนี้ครับ นี่คือสะพานเทพสุดา สะพานข้ามเขื่อนที่ยาว ที่สุดในภาคอีสานนะครับ อ่ะเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องฟังนี่นะครับ เก็บภาพบรรยากาศ นี่คือเขื่อนลำปาวนะครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นเขื่อนที่ยาวเป็นเขื่อนที่กว้างและก็ยาวนะครับเขื่อนนี้ สำหรับ ชาวประมงก็หาปูหาปลาก็ได้หลายนะครับเขื่อนนี้ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสสะพานเทพสุดานะครับ สร้างมาหลายปีพอสมควรแล้วนะครับเป็นสะพานที่สวยงาม เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องยามมื้อแลงนะครับ เอาสำหรับผู้ใดบ่เคยมาอยากมาเที่ยวมาชมเบิ่งกับมาได้นะครับสะพานเทพสุดา สิมีทั้งข้างสิมีร้านอาหารนะครับ มีร้านอาหารมีแพ ไอ้นั่ง เล่นแล้วก็ล่องแพ คือจังซั่นล่ะครับล่องแพ อยู่ฝั่งนั้น เพิ่นมีแพให้ล่องแพนำเที่ยว เอานี่คือบรรยากาศ สะพานเทพสุดานะครับ ทางลัดจากอำเภอ สาสขันสิไปอำเภอหนองกรุงศรีนะครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องย่ามมื้อแลงครับ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศยามมื้อแลงให้เบิ่งนะครับ นี่คือสะพานเทพสุดานะครับ ข้ามแม่น้ำ ข้ามเขื่อนลำปาวครับนี่ครับ นี่คือเขื่อนลำปาว นี่ครับทั้งสองฝั่ง ที่เป็น แม่น้ำเขื่อนลำปาวนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแล้งๆ เก็บภาพบรรยากาศช่วงแล้งๆให้เบิ่ง สะพานข้ามเขื่อนลำปาวครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์สร้างได้สวยงามครับ สะพานนี่ก็ยาวประมาณสองกิโลหรือสามกิโลนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ ก็จะข้ามจากอำเภอสาสขันนะครับ ข้ามไปหาอำเภอหนองกรุงศรี สะพานนี่ เป็นสะพานที่ยาวพอสมควรแล้วก็สร้างได้สวยงามครับ เอานี่ครับเอามาเก็บภาพบรรยากาศในเมือง สะพานข้ามแม่น้ำ สะพานข้ามเขื่อนลำปาว อ่าเดี๋ยวกติกาขึ้นแล้วครับบานนี้ อ่านี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องนะครับยามมื้อแลง บรรยากาศเขื่อนลำปาวครับ เดี๋ยวลงไปกลางแม่น้ำกลางเขื่อน ก็จะมีแพ ชาวบ้านนะครับชาวประมงแพหาปลาเพิ่น ผมไปเบิ่งภาพบรรยากาศสะพาน สะพานนี่จะข้ามระหว่างอำเภอสามสะขัน ไปหาอำเภอกุชิเอ่อไปหาอำเภอหนองกรุงศรีนะครับ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นสะพานที่ยาวพอสมควรครับประมาณสามกิโลสะพานนี้ รถลากกับเที่ยวหลายครับ เพราะว่าเป็นทางลัด ผู้ใดบ่เคยมาผู้ใดอยากมาเบิ่งมาชมมาเที่ยวก็มาได้นะครับ สิมีร้านอาหาร อยู่ทั้งข้าง ครับ มีร้านอาหารมีแพบริการ นักท่องเที่ยวนะครับแพสำราญ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปเก็บภาพบรรยากาศร้านอาหารให้เบิ่ง ตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศสะพานเทพสุดาให้เบิ่งก่อนนะครับ ภาพเพียงบรรยากาศยามมื้อแลง เขื่อนใหญ่แล้วก็เขื่อนยาวครับ ครับ สวยงามครับเขื่อนนี่ นี่ก็เป็น เป็นแพร้านอาหารนะครับนี่ครับ สามารถมานั่งกินนั่งดื่มได้นะครับอยู่แพ อยู่ร้านอาหารเพิ่นอยู่ข้างเขื่อนนี่ครับ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งทางนี้ ก็มีหลายนะครับฝั่งทางนี้ เดี๋ยวผมจะลงไปเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง